สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิไลลักษณ์ พันสถิตวงศ์ รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามสองสามสี่ วันนี้จะมานำเสนอการวาดแบบที่วางเท้าของรถจักรยานนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเริ่มสเก็ตภาพตามแบบก่อนนะคะ ให้คลิกที่สเก็ต เลือก Top Plane นะคะ เราจะใช้เส้นตรงในการสเก็ตนะคะเมื่อเราสเก็ตแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่ความสัมพันธ์ของแต่ละเส้นกันนะคะ ให้กดชิปค้างไว้แล้วก็คลิกเลือกเส้นที่ต้องการจะใส่ความสัมพันธ์นะคะ อันนี้เรากำหนดให้มีขนาดเท่ากันนะคะ ต่อไปเราจะมาใส่ขนาดกันนะคะมุมนี้ให้มีขนาดเป็น เก้าสิบสอง องศาค่ะ เส้นนี้เรากำหนดให้มีขนาด เจ็ดสิบ นะคะ ส่วนเส้นนี้ก็ หนึ่งร้อย ค่ะ ค่ะ เมื่อเราสเก็ตแบบเสร็จแล้วนะคะ ให้กดเครื่องหมายถูกค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้คำสั่ง extrude นะคะ เพิ่มความหนาให้กับชิ้นงานค่ะ ให้กดฟีเจอร์ เลือก extrude นะคะ เราจะกำหนดค่าความหนาที่ ยี่สิบ มิลนะคะ แล้วก็ใส่ค่าองศาการดึงเป็น ห้า องศาแบบลู่ออกนะคะ แล้วก็ให้เลือกถูกที่ Draft Outward นะคะ ค่ะค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ชิ้นวางเท้าของรถจักรยานแบบเบื้องต้นกันแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ